สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือดีสลาตันณแดนใต้ทีวีภูมิภาคของไทย PBS พื้นที่สื่อสารจากปากใต้นะครับเรามาเริ่มรายการกับบรรยากาศทุ่งนาที่เขียวขจีในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาท่ามกลางความขัดแย้งของสังคมไทยที่ไม่มีวี่แววที่จะจบลงง่ายๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการรวมตัวชุมนุมประท้วงของประชาชนที่เรียกตัวเองว่ากปปส.ซึ่งมีการร่วมชุมนุมประท้วงกันมากว่า100วันแล้วและในส่วนของชาวนาไทยบางส่วนก็เช่นเดียวกันก็มีการรวมตัวชุมนุมประท้วงทวงเงินค่าจำนำข้าวก็เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งกลุ่มแล้วนะครับถึงวันนี้เนี่ยยังมองไม่ออกเลยนะครับว่ารัฐบาลรักษาการนั้นจะมีทางออกใน2เรื่องนี้อย่างไรบ้าง ชาวนาไทยนะครับก็คือบุคคลที่ทำการเกษตรกรรมและปลูกข้าวเป็นหลักครับชาวนาในประเทศไทยถือว่าเป็นกลุ่มบุคคลกลุ่มใหญ่ที่สุดของประเทศก็ว่าได้เพราะว่าข้าวนั้นเป็นอาหารหลักของคนไทยครับจึงมีการปลูกข้าวในทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยโดยเฉพาะภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนืออาชีพการทำงานถือว่าเป็นอาชีพดั้งเดิมของคนไทยที่สืบทอดมาอย่างอนุชนรุ่นหลังนะครับส่วนใหญ่ชาวนาจะใช้ชีวิตเรียบง่ายในชนบทครับแต่ใครจะคิดล่ะครับว่าเมืองท่องเที่ยวระดับโลกอย่างภูเก็ตนั้นจะมีกลุ่มเกษตรกรกลุ่มเล็กๆที่ตำบลไม้ขาวอำเภอถลางมีการทำนาปลูกข้าวเลี้ยงชีพภายใต้โครงการเกษตรชุมชนตำบลไม้ขาวนะครับกับผืนนาแห่งเดียวในจังหวัดภูเก็ตที่มีการทำนากันอย่างจริงจัง
วันหนึ่งที่ลุง นั่งทานข้าวอยู่ที่บ้านนะครับวันนั้น วันที่ 12 สิงหา 2548 2548 นี่แหละ ผมนั่งกินข้าว วันนั้นบังเอิญ องค์ราชินีท่านบอกมาว่า เห็นนาข้าวที่ไหนไม่อยากเห็นเป็นนาร้างอยากเห็นให้มีต้นข้าว ทีนี้ ผมก็เลยนั่งคิดได้ไม้ขาวเนี่ย เมื่อก่อนมีนาข้าวนะตอนนั้นห่างหายไป20 กว่าปีถึง30 ปีแล้วล่ะทีนี้เก็บมาคิดว่า ทำไมเราไม่พลิกฟื้นนาข้าว ที่ร้างที่ไม่ทำเนี่ยกลับมาทำใหม่ นี่จากกระแสพระดำรัสของพระองค์เลยก็มานั่งคิดว่าเราควร ไปปรึกษากับ คนที่เคยทำนามาก่อนนะครับเข้าไปหา วัยเดียวกันที่มีความคิดคล้ายคลึงกันก็ถามเขาว่าคุณยังคิดทำนาไหมคนนี้ก็ ถามได้9 ราย โอ้ยเตรียมนมเลยยายเอ้ย
ในยามสาย ชาวนาบ้านไม้ขาวจะเข้ามายังแปลงนาเพื่อกำจัดวัชพืช ไม่ให้ต้นข้าวถูกแย่งดูดซึมธาตุอาหาร โดยการทำนาของบ้านไม้ขาวแห่งนี้ จะทำนาเฉพาะนาปีเท่านั้น
ทั้งหมด กี่ไร่ได้คะ
ณวันนี้ ที่แรกเริ่มจาก9สมาชิก9รายเพิ่มปีละราย2รายจนถึงปัจจุบันนี้ เป็น18รายแล้วครับ8รายเนื้อที่ก็ตกประมาณอยู่ที่74ไร่
เดิมในจังหวัดภูเก็ตมีแปลงนาที่สามารถผลิตข้าวเลี้ยงประชาชนในพื้นที่ได้ทั้งจังหวัด แต่เมื่อเข้าสู่ยุคของการท่องเที่ยว ทำให้แปลงนาที่กระจายอยู่ใน3อำเภอ คือ อำเภอถลาง อำเภอกระทู้ อำเภอเมือง ได้ถูกขายให้แก่ผู้ประกอบการ เพื่อสร้างโรงแรม รีสอร์ท สถานบันเทิงเริงรมย์ เพื่อรองรับนักท่องเที่ยว จึงทำให้ที่นาในจังหวัดภูเก็ตค่อยๆหายไป จนเหลือผืนนาที่สามารถปลูกข้าวได้เพียงแห่งเดียว คือที่บ้านไม้ขาวแห่งนี้
คืออันนี้การทำนาเราเนี่ย เราไม่ได้เน้นถึงรายได้ส่วนใหญ่เพราะอย่างหนึ่ง เราได้บริโภคแล้วก็ วงจรชีวิตนะครับจาก เป็นทุ่งนาร้างเป็นทุ่งเลี้ยงควายเนี่ยมันได้เกิดวงจรชีวิตมีกุ้งฝอยมีปลาหมอมีหอยขมมีปลาช่อน วงจรชีวิตเหล่านี้ได้กลับมาสู่ผืนนานี้หมดแล้ว แล้วเราก็ได้อาศัยว่าการทำนาข้าวเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งจะชักจูงนักท่องเที่ยวมาให้เข้าสู่ในชุมชนเราได้ครับเป็นรายได้อีกทางหนึ่ง
มันผืนนาก็มีอยู่แล้วสมัยก่อนก็ทำนาอยู่แต่ว่ามันใครอย่างว่าที่จะคิดอนุรักษ์ไว้ดีกว่านะผืนนามันยังนิดเดียวต่อไปฉันลูกฉันหลานก็ไม่ทำแล้ว
วิถีชีวิตการทำนาของชาวบ้านที่นี่ยังดำเนินตามแนวทางพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ถือเป็นการอนุรักษ์วิถีดั้งเดิมของไทย จากภูเก็ตไข่มุกแห่งอันดามันนะครับเราเลียบชายฝั่งมายังจังหวัดสตูล จังหวัดที่ได้ชื่อว่าสงบสะอาดธรรมชาติบริสุทธิ์ จังหวัดสตูลนั้นถือว่าเป็นจังหวัดใต้สุดในฝั่งทะเลอันดามัน มีผู้คนส่วนใหญ่เป็นชาวไทยมุสลิม และมีธรรมชาติที่สมบูรณ์ทั้งป่าเขาและทะเล รวมถึงเกาะแก่งที่สวยงามในทะเลอันดามัน นอกจากธรรมชาติที่สวยงามและอุดมสมบูรณ์แล้วนะครับ จังหวัดสตูลยังมีร่องรอยความเป็นมาอันยาวนาน จังหวัดเล็กๆแห่งนี้มีพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสตูล หรือคฤหาสน์กูเดนที่มีอายุกว่า100 ปี ซึ่งพญาภูมินาถภักดี ตวนกูบาฮารูดิน บินตามะหง กูเดน บินกูแมะ อดีตเจ้าเมืองสตูลได้สร้างขึ้น เป็นสถาปัตยกรรมยุโรปแบบโคโลเนียน รายการดีสลาตัน ณ แดนใต้ของเราก็จะนำท่านผู้ชมไปย้อนรอยสัมผัสอดีตเมืองสตูล ผ่านคฤหาสน์กูเดนแห่งนี้ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสตูล หรือคฤหาสน์กูเดน เป็นอาคารก่ออิฐถือปูน2ชั้น อาคารเป็นตึกแบบตะวันตก ประตูหน้าต่างรูปโค้งสถาปัตยกรรมยุโรป หลังคาทรงปั้นหยาแบบไทย ซึ่งใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างกว่า 4 ปี นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2441 โดยพระยาภูมินาถภักดี ตวนกูบาฮารุดดิน บินตามะงง หรือที่รู้จักกันในนามกูเดน บินกูแมะ เป็นเจ้าเมืองในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสตูล หรือคฤหาสน์กูเดน สร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว คราวเสด็จปักใต้ ต่อมาจึงได้ใช้เป็นบ้านพักและศาลาว่าการเมืองสตูล จนกระทั่งในสงครามโลกครั้งที่2 อาคารหลังนี้ใช้เป็นกองบัญชาการทหารญี่ปุ่น และต่อมาก็ใช้เป็นสำนักงานเทศบาล ใช้เป็นศาลากลางจังหวัดสตูล แล้วจึงใช้เป็นสำนักงานกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในตามลำดับ กรมศิลปากรได้บูรณะปรับปรุงอาคารคฤหาสน์กูเดนมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2537 และดำเนินการจัดแสดงเป็นพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติประจำเมืองสตูลมาจนถึงปัจจุบัน
คฤหาสน์กูเด็นหรือพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสตูล เคยเป็นส่วนหนึ่งของกองบัญชาการทหารญี่ปุ่นสมัยสงครามโลกครั้งที่2ด้วย แล้วพอหลังจากนั้น ก็ ทรุดโทรมแล้วก็ถูกทิ้งร้างไว้ กรมศิลปากรก็เลยขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานค่ะ เมื่อพ.ศ. 2537 นะคะ แล้วเสร็จทีนี้ก็รวบรวมประวัติความเป็นมาของจังหวัดสตูลนะคะ ก็จัดตั้งเป็นพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติประจำจังหวัดสตูล
ผังอาคารคฤหาสน์กูเด็นเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส อาคารชั้นล่างแบ่งเป็น4ส่วน คือ ระเบียง ห้องโถงกลาง ห้องปีกสองข้าง และโถงด้านหลัง มีบันไดขึ้นชั้นบนที่โถงกลางและโถงหลัง ชั้นบนแบ่งออกเป็น4ส่วน คือ มุกด้านหน้า ห้องโถงกลาง และห้องปีกสองข้าง ห้องด้านหลัง และดาดฟ้า การจัดแสดงนิทรรศการในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสตูลแบ่งการจัดแสดงและพื้นที่เป็นห้องต่างๆ
นะคะห้องภูมิหลังเมืองสตูลนี้ ถ้ามาทางด้านนี้เราก็จะเห็นโบราณวัตถุนะคะ โบราณวัตถุสมัยก่อนประวัติศาสตร์นะคะ พอเราเข้ามาห้องนี้เราก็จะเห็น จะได้ศึกษาประวัติของซาไกนะคะซาไกในประเทศไทยนะคะ มี ทั้งหมดของประเทศไทยนะคะมีอยู่ประมาณ200ชีวิตค่ะนะคะ แต่ก็มีนักวิชาการบางท่านนะคะออกมาโต้แย้งว่าไม่มีซาไกในประเทศไทยแต่ให้ใช้คำว่าเซมัง นี่ตัวอย่างของ สมุนไพรของซาไกนะคะเรานำออกมาจัดแสดง จริงๆแล้วพิพิธภัณฑ์สตูล นะคะเป็นพิพิธภัณฑ์ ประวัติศาสตร์นะคะจะไม่เน้นเกี่ยวกับโบราณวัตถุนะคะ จะเน้นเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของจังหวัดสตูลค่ะ ในอดีตก่อนที่จะมาเป็นหาดสวรรค์หรืออุทยานแห่งชาติในปัจจุบันนะคะเกาะตะลุเตาชาวบ้านเขาบอกว่าเคยเป็นนรกมาก่อนนะคะในอดีตนี่เป็นที่กักขังนักโทษค่ะนักโทษฉกรรจ์นักโทษร้ายแรงนักโทษทางการเมืองจะนำมากักขังไว้ที่นี่ ในอดีตนะคะ เนื่องจากอาคารหลังนี้เป็นอาคารมุสลิมนะคะในอดีตผู้ชายจะขึ้นลงทางบันไดหน้าค่ะผู้หญิงจะขึ้นลงทางบันไดหลัง สังเกตนะคะชิโนโปรตุกีสนะคะ ของเราเนี่ยค่ะจะเป็นบันไดไม้แต่รองรับด้วยฐานปูนนะคะ ถ้าเราสังเกตนะคะ หลังอาคารของเราจะเป็น handmade ล้วนๆเลยค่ะสังเกตจากไม้แต่ละชิ้นนะคะเราจะไม่ใช้กบไฟฟ้านะคะในอดีตจะใช้กบใส่มือนะคะ อันนี้ท่านพระยาภูมินาถภักดีค่ะเจ้าของบ้าน ของเราหลังนี้นะคะ ในอดีตนะคะท่านใช้ห้องนี้เป็นห้องนอนของท่าน แต่ว่าเราต้องขออนุญาต นำโบราณวัตถุอย่างอื่นมารวมด้วยเพราะว่าเนื่องจากว่าเรามีพื้นที่จำกัดค่ะ กริชนะคะเป็นอาวุธ ที่ใช้กันในแหลมมาลายูนะคะในอดีตนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะเป็นห้องเรือนชานชาวบ้านสตูลนะคะ บ้านหลังนี้นะคะสามารถยกเคลื่อนย้ายไปไหนมาไหนได้นะคะเรามีฐานรองรับนะคะแล้วชาวจังหวัดสตูลค่ะนิยมเคลื่อนย้ายกันในวันศุกร์ค่ะซึ่งมีจุดประสงค์ค่ะ คือวันศุกร์หลังจากละหมาดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเกณฑ์คนกันมาช่วยกันหามนะคะ อันนี้ภาพรวมเรื่องเมืองสตูลในอดีต
พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสตูลหรือคฤหาสน์กูเด็นปัจจุบันยังคงเปิดให้บริการแก่นักท่องเที่ยวที่สนใจเดินทางมาเยี่ยมชมได้ในเวลาทำการคือวันพุธถึงวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา ศิลปะอิสลามนั้นหมายรวมถึงงานทางด้านทัศนศิลป์ที่สร้างสรรค์โดยผู้คนที่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นชนมุสลิมแต่อย่างใดแต่ต้องเป็นบุคคลที่อาศัยอยู่ในอาณาบริเวณถิ่นพำนักของประชากรที่มีวัฒนธรรมอิสลาม ศิลปะและสุนทรียศาสตร์อิสลามนั้นประกอบด้วยสถาปัตยกรรมศิลปะการเขียนตัวอักษรจิตรกรรมและเครื่องปั้นดินเผา เซรามิกปั้นมือหรือที่เป็นที่รู้จักกันในนามของเบญจเมธาคือเครื่องปั้นดินเผาที่นำเอาแนวคิดและการออกแบบตามแนวศิลปะอิสลามซึ่งสะท้อนถึงอัตลักษณ์ความเป็นมาลายูและศาสนาอิสลามซึ่งกลุ่มคนหนุ่มสาวกลุ่มหนึ่งในจังหวัดปัตตานีนั้นได้นำเอาแนวคิดและการออกแบบดังกล่าวนั้นมาเป็นจุดขาย
คือในอิสลามเนี่ยได้ให้ความสำคัญในเรื่องของสุนทรียศาสตร์ แล้วก็เรื่องของศิลปะ ซึ่งจะปรากฏให้เห็นอย่างมากมายในศิลปะของชาวอาหรับ แล้วก็คนที่ไม่ใช่อาหรับที่เป็นมุสลิม โดยเฉพาะอย่างยิ่งการนำเอาตัวอักษรอาหรับิก แล้วก็อักษรที่อยู่ในเครือข่ายของอาหรับิก ไม่ว่าจะเป็นฟาร์ซียาวีต่างๆ นั้นมาเขียนเป็นรูปในลักษณะต่างๆ ซึ่งแสดงถึงความสวยงาม และก็ศิลปะความอ่อนช้อย แสดงถึงจิตวิญญาณของการเป็นการถ่ายทอด
ก่อนจะได้ผลงานเซรามิกแต่ละชิ้น การเตรียมดินเหนียวหรือการเกลอะดิน เพื่อใส่เครื่องนวด คือขั้นตอนแรกที่ต้องพิถีพิถันกันพอสมควร เมื่อได้ดินเหนียวตามความต้องการแล้ว จึงตัดตามขนาดเครื่องปั้นดินเผาที่จะนำไปปั้น และนำไปใส่ในถังเก็บรักษาความชื้นไว้ จากนั้นจึงนำดินมาปั้นขึ้นรูปต่างๆ ตากให้แห้งจึงนำไปเผาไฟ
เดิมทีที่ผมเรียนในสาขาวิชาชีพสถาปัตย์นะฮะแล้วก็หลังจากนั้นจบต่อแล้วก็ผมก็เรียน ด้านงานออกแบบ แล้วก็ผมพอจบออกแบบผมก็ทำงานให้เป็นดีไซเนอร์ ประมาณ2 ปีแล้วหลังจากนั้นช่วงที่กระบวนการที่ผมกำลังทำงานออกแบบอยู่เนี่ยผมมีโปรเจกต์ที่ต้องทำงานเซรามิก แล้วพอครั้งแรกที่สัมผัสเซรามิกก็รู้สึกหลงใหลกับมันแล้วก็เริ่มนึกถึงอดีต หรือว่ารำลึกถึงอะไรบางอย่างที่เรายังขาดหายไปในความรู้สึกอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเอ้ย ดินในพื้นที่ในบ้านของผมเนี่ยมันอยู่ใต้เท้าเราอะแต่เราลืมคำนึงเราเดินทางออก ไปไกลเกินไปจนลืมก้มมองที่เท้าเราเองว่าเฮ้ยเราก็มีวัตถุดิบเยอะ แต่เราไม่เคยให้คุณค่ามันสร้างคุณค่าให้กับมันก็เลยคิดว่าอยากจะนำความรู้อันน้อยนิดเนี่ยนะฮะในด้านออกแบบเพื่อมาจะ create อะไรใหม่ๆใน3จังหวัดแต่ด้วยที่ผมไม่ได้เรียนด้านงานเซรามิกก็เลยเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะลำบากแล้วก็ยุ่งยากนิดนึงนะฮะ
ก็เริ่มแรกเลยก็คือผมเนี่ย ไม่ได้จบด้าน นี้โดยตรงครับเซรามิก ครับ ก็คือมาเรียนที่นี่เลยฮะ
คือเรื่องของอัตลักษณ์เนี่ยเราจะให้ <coughs> นิยาม ของมันนะฮะว่าเราไม่ได้มองว่าเราเป็นมุสลิมมาลายูหรือว่าเราเป็นคนไทยหรือว่าเราเป็นอะไรที่มันอยู่กับผูกพันกับแผ่นดินนะฮะแต่เรามองว่าสิ่งที่เราอยากจะถ่ายทอดเรื่องอัตลักษณ์คือเรื่องของครอบครัว เรื่องของชุมชนเรื่องของสิ่งที่รากเหง้าที่เราปลูกฝังมาจริงๆตั้งแต่เด็ก มันเหมือนกับบางอย่างนี่เรามองไกลไกลตัวอัตลักษณ์มันเป็นอะไรที่มันอยู่ติดกับเราอะความผูกพันทั้งหมดที่มันซึมซับอยู่ในวิถีชีวิตในจิตวิญญาณของเราเนี่ยผมคิดว่า สิ่งที่จะถ่ายทอดเป็นสิ่งที่เราบริสุทธิ์ใจในสิ่งที่เราคิด ทั้งลวดลายอัตลักษณ์ที่มัน ผมไม่ได้ว่าผมเป็นมุสลิมแล้วจะพยายามสร้าง image ด้วยลายที่มันเป็นมุสลิมแต่ว่าเพราะผมเป็นมุสลิมจิตวิญญาณผมเป็นมุสลิมการถ่ายทอดปรัชญาก็ต้องเป็นมุสลิมอิสลามิกอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ศิลปะและสุนทรียศาสตร์อิสลามได้ให้ความสำคัญในการที่จะเขียนลวดลายและตัวอักษรอาหรับิกมากกว่าการเขียนภาพคน ทั้งนี้เนื่องจากความเกรงกลัวโดยชนมุสลิมว่าการเขียนภาพคนนั้นเป็นเรื่องของการบูชารูปปั้นและด้วยการกระทำเช่นนั้นถือเป็นบาปต่อองค์อัลเลาะห์ซึ่งเป็นเรื่องต้องห้ามในพระคัมภีร์อัลกุรอาน
ใช่ก็ยกตัวอย่างงานเซรามิกที่เป็นตัวหม้อนี้ที่เป็นลาย motif เป็นลายอาหรับิกนะฮะ มันก็มีกลิ่นในส่วนที่ความผูกพันของเราในเรื่องของ อักขระ หรือว่ากุรอานที่เราเรียนมาตั้งแต่เด็กเป็นคำหรือว่าเป็น อัลฟาเบตที่เราผูกพันกับมันแล้วเรารู้สึกว่านี่เป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจเป็นสิ่งที่เราอยากจะถ่ายทอดให้กับข้างนอกได้เห็นว่า ในพื้นที่ของเรา3จังหวัดของเรามันมีอะไรที่มันละเอียดอ่อนมันมีอะไรที่มันสวยงามแต่ว่าคนกลับไม่มองคนกลับไปมองในด้านที่มันไม่จำเป็นต้องไปมอง แต่ไอ้ด้านที่มันสร้างสรรค์กับสังคมเนี่ยเรายังขาดความละเอียดอ่อนในการมองกับมันแล้วก็ให้ความสำคัญแล้วก็เห็นคุณค่ากับมันนะผมคิดว่า ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะเอานำปรัชญาในกระบวนการงานทำงานเซรามิกของผมก็เอาปรัชญาแนวความคิดคุณธรรมดีๆของอิสลามที่สอนผมมาบ่มเพาะผมมาเนี่ยสู่งานถ่ายทอดสู่งานเซรามิกผ่านสายตาคนทั่วไป
ลักษณะเด่นของเซรามิกเบญจเมธาคือเซรามิกที่มีลวดลายสื่อถึงความเป็นอาหรับผสมผสานศิลปะของมุสลิมที่ลวดลายจะไม่เป็นรูปสัตว์หรือสิ่งมีชีวิตแต่จะเน้นไปที่ลวดลายของพืชและดอกไม้ที่มีกลิ่นอายของความเป็นมลายู ชิ้นงานที่ผลิตออกมามีหลากหลายประเภทอาทิจานแจกันดอกไม้แจกันลายแตกและหม้ออาหรับ เป็นงานเซรามิกสไตล์อาหรับแนวเรขาคณิต
ที่ชัดๆก็พวกงาน tableware เครื่องใช้บนโต๊ะอาหารจานชามแจกันหรือว่าของตกแต่งบ้านเช่น wall decorate ที่ประดับฝาผนังหรือว่าตกแต่งบนโต๊ะอาหารหรือว่าตกแต่งบ้านเนี่ย
I turn to you, My heart
สำหรับแรงงานผลิตก็จะใช้กลุ่มเยาวชนในท้องถิ่นมาฝึกฝน เพราะเป็นคนในพื้นที่จะเข้าใจอัตลักษณ์ความเป็นมลายูและศาสนาอิสลามมากกว่าช่างฝีมือจากต่างถิ่น
คือเบญจเมธานี่เป็นตรงๆฮะเป็นชื่อของ นามสกุลของเราของครอบครัวของผม โดยที่เบญจเมธาเนี่ยเราก็มีครอบครัวเป็น ก็ตั้งใจว่าจะเป็นธุรกิจครอบครัวเล็กๆซึ่ง ทุกคนเป็นเจ้าของกันหมด และเราถึงบอกว่าเราพยายามจะสร้างปรัชญาแม้กระทั่งสโลแกนของเราเนี่ยเราให้ชื่อมาจากดินอยู่กับดินกลับสู่ดินเนี่ยมันเป็นปรัชญาอิสลามิกที่เราปลูกฝังว่าเบญจเมธามันไม่ใช่แค่ครอบครัวของผม แต่ผมพยายามจะสร้างให้ชุมชนได้เห็นว่าการที่ หนึ่งองค์กรมาด้วยความรัก แล้วก็อยู่กันไม่มี นายจ้างไม่มีลูกจ้างแต่เราอยู่กันเหมือนครอบครัวเนี่ยมันเป็นนัยยะของความหมายของว่าครอบครัวของเบญจเมธา
ก็ภูมิใจนะ ผลงานของเราเนี่ย เป็น มีส่วนหนึ่งนะ ที่ในประเทศนี้เขาใช้กัน ก็ดีใจฮะ
เด็กพนักงานของเราเองก็ยังเป็นพนักงานที่ ถูกคัดเลือกมาจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นเด็กที่มีศีลธรรมมีคุณธรรมในพื้นที่อยู่แล้วเนี่ยก็มารวมตัวกันมาสร้างอะไรดีๆมุมมองดีๆสร้างครอบครัวอยากจะสร้างแม้กระทั่ง จนถึงชั่วลูกชั่วหลานให้มันมีวิถีที่เรายึดในสิ่งที่เราทำส่วนผลประโยชน์ต่อไปหรือว่าในเรื่องของ ภาคของธุรกิจเนี่ยเรามองว่ามันเป็นผลพลอยได้ ว่าวันหนึ่งเนี่ย เราในฐานะที่เป็นมุสลิมเราขอบคุณพระองค์อยู่ตลอดเวลาทุกลมหายใจของเราเราเกิดมาเรามีลมหายใจเราก็ขอบคุณพระองค์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญก็คือเรื่องของการขอบคุณแล้วก็การมอบหมายฮะผมคิดว่าอันนี้คือการสร้างแบรนด์ครอบครัวเบญจเมธา
Allah, you brought me home. I thank you with every breath I take. Alhamdulillah, Alhamdulillah. All praises to Allah, all praises to Allah.
นี่คือปักใต้ดินแดนแห่งความงดงามในวิถีชีวิตและวัฒนธรรมที่ผสมกลมกลืนกันดุจดังดอกไม้หลากสีที่สวยงาม และนี่คือทั้งหมดของดีสลาตันณแดนใต้พื้นที่สื่อสารจากปักใต้รายการทีวีภูมิภาคของไทย PBS ที่จะนำสิ่งดีๆจากปักใต้ไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกวันจันทร์นะครับหากคุณผู้ชมท่านใดนั้นมีข้อเสนอแนะหรือติชมรายการก็สามารถติดต่อเรามาได้หลายช่องทางด้วยกันพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันและเวลาเดียวกันนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ